เปิดอั่งเปายัง งั้นเปิดอั่งเปาไว้ได้เท่าไหร่
มือสั่น
เฮ้ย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  ขอบคุณนะ
กิน
โอ้โห
พี่หนูจำพี่ได้นะเนี่ย
ใคร พี่เป็นใคร
หนูลืมค่ะหนูไม่รู้ค่ะหนู
แล้วพี่เป็นใครเอาไปแล้ววิ่งแล้ว
กลับมาก่อนจะซื้อไส้กรอก
โอ๊ยตื่นเต้นมือสั่น
เอาใจเย็นใจเย็นเขาบอกตื่นเต้นมือสั่นไปหมดขายยังไงคะ
เส้นละสิบค่ะ
เส้นละสิบบาท
ค่ะ
เอาร้อยหนึ่งค่ะ นี่เราขายตรงนี้ทุกวันเลยไหม เราอายุเท่าไหร่อ่ะ เราเปิดหน้าได้ไหมพี่อยากเห็นจัง ดูสิเอ้ยสวยนะ เฮ้ยอายุยังน้อยโอ้ย
อุ้ย
อายุยังน้อยอยู่เลย
เออ
อายุเท่าไหร่อ่ะ พี่ถามหน่อยได้ไหม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเอ้ยเราอายุยี่สิบสามเรียนจบยังอ่ะ
เรียนจบแล้วค่ะ
อ๋อเรียนจบแล้วอ่ะแล้วไม่ไปคะแล้วไม่ไปทำงานอย่างอื่นเหรอ
ไม่หนูไม่อยากทำหนูเคยทำงานในห้างทำอะไรมาแล้วหนูหนูไม่ไม่ชอบลูกค้า
จริงเหรอ
เยอะ
แต่เรายืนตากแดดมาขายนี่แล้วนะ ไม่ร้อนเหรอลูกร้อนไหม
ร้อนค่ะ
แล้วกลัวไม่สวยบ้างไหม
ว่าหน้าดำ <laughs> อย่างเดียว
กลัวหน้าดำชีวิตนี้เราเคยได้อั่งเปาไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยได้เลยเหรอ ไม่เคยมีใครให้เลยเหรอ
ไม่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่ให้อั่งเปาเราแต่ว่าเราอะลองลองสินค้าพี่ให้หน่อยได้ไหม แล้วก็ช่วยบอกหน่อยว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง บอกตามความรู้สึกตัวเองเลยโดยที่ไม่ต้องมา spoil พี่ไม่ต้องชมพี่เลยได้ปะ
ได้ค่ะ
เออพี่ไม่บอกนะว่ามันคืออะไร
ค่ะ
แล้วใช้แล้วช่วยเรื่องอะไร แต่พี่จะให้เราลองให้หน่อย เอออ่ะลองทาเลยค่ะว่าเนื้อมันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองทาดูนะคะ บริเวณใต้ตาโอเค พอมันแห้งแล้วรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวบอกพี่หน่อย อันนี้คือรีวิวจากน้องเขาเองนะ
หนูตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ไม่มีการเซ็ตไม่มีการแบบว่าอะไรทั้งสิ้น นี่ฉันยืนตากแดดอยู่เห็นไหมคะทุกคนคะแห้งยัง
แห้งแล้วค่ะ
มันรู้สึกไงบ้างคะตอนนี้
ตึงตึง
เฮ้ย รู้สึกไงบ้าง
ตึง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 
ตึงๆ แล้วมันซึมง่ายไหมคะ
ซึมง่ายแห้ง
มันใช้เวลานานไหมกว่าจะแห้งน่ะ
ไม่ค่ะแป๊บเดียว
เออ งั้นเดี๋ยวพี่บอกเลย อันเนี้ยเขาเรียกว่าใต้ตาอีฟ มันช่วยทำให้ใต้ตาเนี่ยไม่มีรอยเหี่ยวย่น ไม่มีรอยตีนกาทำให้มันเต่งตึง เวลาเราทาไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันตึงทันทีหลังจากที่มันแห้งใช่ไหม อันเนี้ยจ๋ายังไม่ได้บอกน้องเขาเลยนะว่าใช้แล้วมันจะช่วยเรื่องอะไร แล้วมันจะรู้สึกยังไง น้องใช้แล้วปั๊บรู้สึกเป็นไงมั่ง
ดีตึงมากเลยค่ะ
มันตึงมากใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะช่วยทำให้รอยหมองคล้ำใต้ตา มันไม่ดำด้วย เอาเป็นว่าพี่มอบให้น้องเอาไปใช้เลยนะคะ ตัวนี้ใต้ตาอีฟนะคะ ยังไม่พอตามคำสัญญา พี่ขอมอบให้นะคะ เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
เอาวันนี้ไปกินด้วยให้
โอ้
ร้านหนูทำ
อุ้ยแถมด้วยน้องแถม
อันนี้แถมเหรอ
ใช่ค่ะ
งั้น
ไม่มีตังค์ทอนนะ
งั้นเอางี้ เอาไปไม่ต้องทอนค่ะพี่ให้
ขายให้ ขอบคุณค่ะ มือสั่น
เฮ้ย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  อั่งเปาแรกในชีวิตน้องเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ดีใจค่ะ
เฮ้ยอันนี้จะเก็บไว้หรือว่าจะเอาไปใช้เลย
เก็บไว้
อุ้ย
เก็บไว้เป็นขวัญถุง
จริงเปล่า
เอ
โอ้ยควัน้ถุงด้วยเอาไปใช้เออพี่ยังให้แล้วเดี๋ยวพี่จะมาอุดหนุนไส้กรอกหนูบ่อยๆเป็นไงยืนไส้กรอกขายไส้กรอกอยู่ดีๆอยู่ๆก็ได้สองพัน
ย
ดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วยเอาไว้เดี๋ยวพี่มาอุดหนุนใหม่ ใครมาแถวนี้มาอุดหนุนน้องเขาได้นะคะอยู่แถวไหนนะ
ถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรี
ถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีหน้าเซเว่นนะคะแม่ค้าสวยมาก ไปละจ้าไว้มาอุดหนุนใหม่